สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยและพี่น้องสปป.ลาวด้วยนะครับวันนี้มีข่าวหลายพื้นที่วันที่สี่เดือนพฤศจิกายนปีสองพันยี่สิบสามนะครับ หลายวันที่ผ่านมามีการสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างดุเดือดในพื้นที่ทางรัฐฉานภาคเหนือ กองกำลังทหารมินองไลน์มาตั้งด่านตั้งฐานอยู่ในพื้นที่เกือบร้อยกว่าแห่งแต่ทหารโกก้างหรือ เอ็ม เอ็น ดี เอ มีอยู่สามกลุ่มชาติพันธุ์เข้ามาร่วมมือกันบุกเข้ายึดฐานยึดอาวุธปืนรถถังรถอะไรต่างๆกองกำลังทหารมินองไลน์สูญเสียให้กับทหารโกก้างจำนวนมากนะครับในพื้นที่นี้ติดกับแนวชายแดนของจีนใกล้กับเมืองลาหรือเมืองโกนะครับมีอยู่หลายเมืองด้วยกันกองกำลังทหารมินองไลน์เข้ามาในพื้นที่นี้มาข่มขู่ข่มเหงพี่น้องประชาชนหรือทหารในกลุ่มต่างๆนะครับชอบมาใช้เงินซื้อกับทหารให้มาคุ้มครองในพื้นที่ต่างๆแต่ตอนนี้ทหารโกก้างร่วมกับชาติพันธุ์หลายกลุ่มตั้งชื่อขึ้นมาหนึ่งศูนย์สองเจ็ดนะครับมาร่วมมือกันประมาณสามกลุ่มมีทหารเกือบ สองหมื่น กว่าคนนะครับบุกเข้าโจมตีหลายพื้นที่ด้วยกัน ตั้งแต่วันที่หนึ่งที่ผ่านมาจนถึงวันที่สี่วันนี้
哦，白小石塔了，
เข้ายึดฐานกองกำลังทหารมินองไลน์เกือบร้อยกว่าแห่งด้วยกันนะครับ
哎呦，我帮帮个，我帮个出个帮我，
ที่มาตั้งฐานตามเนินดอยต่างๆนะครับกองกำลังทหารมินองไลน์สู้ไม่ได้ต้องหลบหนีออกไปจากฐานบางคนก็ได้รับบาดเจ็บถูกทหารโกก้างจับกุมไว้ได้หลายสิบคนแล้วเสียชีวิตอีกจำนวนมากในพื้นที่นี้พี่น้องประชาชนอยู่กันอย่างลำบากนะครับเนื่องจากมีการสู้รบกันเกิดขึ้นในหมู่บ้านนะครับ
我这一我想想一下，我该做改些，记录想说个事吧，别个石头上个地面那个拿着。阿当啥就地面帮的。
พี่น้องประชาชนหลายหมื่นกว่าคนไม่กล้าอยู่ในพื้นที่นะครับเนื่องจากกองกำลังทหารมินองไลน์สู้ไม่ได้ใช้เครื่องบินขับไล่เข้ามาโจมตีอย่างหนักแล้วมุ่งหน้าไปยังหมู่บ้านต่างๆทำให้พี่น้องชาวบ้านเสียชีวิตกันเกิดขึ้นจำนวนมากนะครับกองกำลังทหารมินองไลน์ยังประกาศเตือนพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆให้ย้ายออกไปจากหมู่บ้านนะครับอาจจะใช้เครื่องบินเข้าโจมตีเพื่อจะเข้ายึดฐานคืนกองกำลังทหารมินองไลน์หลายกลุ่มหลายฝ่ายบางกลุ่มก็ยอมจำนนมามอบอาวุธปืนให้กับทหารชาติพันธุ์ในพื้นที่ทั้งรถถังทั้งปืนใหญ่เอามาให้กับทหารชาติพันธุ์หรือทหารโกก้างในพื้นที่นะครับประมาณหกสิบกว่านายยอมจำนนจะไม่สู้กับทหารชาติพันธุ์ในพื้นที่นะครับเนื่องจากพี่น้องชาวบ้านเดือดร้อนกันหนักสู้รบกันเกิดขึ้นในหมู่บ้านนะครับทำให้เด็กเด็กแดงคนเฒ่าคนแก่บาดเจ็บล้มตายจำนวนมากนะครับพี่น้อง เราไปต่อกันในพื้นที่รัฐกะชินหรือทหาร เค ไอ โอ นะครับที่อยู่ในพื้นที่บอกกับผู้สื่อข่าวกองกำลังทหารมินอลายอยู่ดีๆใช้ปืนใหญ่เข้าไปในเมืองไลซ่าติดกับแนวชายแดนของจีนแล้วกระสุนพลาดเป้านะครับไปตกใส่ในเขตของจีน
มัวมัวคันมัวคัน
ทำให้หญิงชาวจีนเสียชีวิตไปหนึ่งคน
เอ้ยเยอะกี่คุย
ตอนนี้ในพื้นที่รัฐกะชินติดกับแนวชายแดนของจีน
โอ้ย โอ้เกี่ยววีเดียววีมัวคันมัวคัน
ก็เริ่มจะดุเดือดกันเกิดขึ้นนะครับ
ตาบังคัน
ตอนนี้หลายกลุ่มหลายฝ่ายมาร่วมมือกันต่อต้านทหารมินอลาย
อ่อนงูสูงปอด อาเชบะ อาเก
ให้ออกไปจากพื้นที่รัฐฉานภาคเหนือนะครับกองกำลังทหารมินอลายก็เลยใช้ปืนใหญ่ยิงข่มขู่ทหารกะชินที่อยู่ในพื้นที่นะครับแล้วกระสุนพลาดเป้าไปตกใส่เขตของจีนทำให้พี่น้องชาวจีนเสียชีวิตไปหนึ่งคน
มัวตาคาสกอ เฮ้ย
ตอนนี้กำลังตึงเครียดกันอยู่ในพื้นที่เขตเมืองไลซ่าหรือรัฐกะชินนะครับพี่น้อง เราไปต่อกันในพื้นที่ภาคสกายใกล้กับเขตเมืองกันนีนะครับนี่ก็มีการสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างดุเดือดกลุ่มปกป้องประชาชน ดักซุ่มโจมตีกองกำลังทหารมินอลายที่ใช้รถขบวนเข้ามาในพื้นที่นะครับน้องๆเยาวชนมีกันประมาณเจ็ดสิบกว่านาย ไปดักซุ่มโจมตีตามข้างทางกองกำลังทหารมินอลายเข้ามาถึงในช่วงเวลาเที่ยงกว่าๆของวันที่สามเมื่อวานนี้ มีการสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างดุเดือดนะครับกลุ่มน้องๆเยาวชนใช้ปืนเล็กปืนน้อยยิงถล่มใส่พวกมินอลายทำให้ทหารมินอลายแตกตื่นกันเกิดขึ้นตั้งตัวไม่ทันนะครับเนื่องจากน้องๆเยาวชนดักซุ่มโจมตีอยู่ข้างทางนะครับในพื้นที่ภาคสกายนี้มีการสู้รบกันเกิดขึ้นอยู่ทุกวันนะครับสองปีที่ผ่านมามีแต่กลุ่มเยาวชนที่ต่อต้านทหารมินอลายอยู่ฝ่ายเดียวนะครับ กลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆที่เป็นกลุ่มใหญ่ไม่กล้าสู้รบกับทหารมินอลายตอนนี้หลายพื้นที่ทางรัฐฉานภาคเหนือเริ่มจะมาร่วมมือร่วมใจกันจะต่อต้านทหารมินอลายได้สำเร็จนะครับถ้าไม่ร่วมมือกันก็จะสู้รบกับทหารมินอลายไม่ได้นะครับตอนนี้หลายกลุ่มหลายชาติพันธุ์เริ่มจะมาร่วมมือกันต่อต้านทหารมินอลายให้คืนอำนาจให้กับพี่น้องประชาชนนะครับหลายปีที่ผ่านมาทำให้พี่น้องประชาชนหลายพื้นที่หลายรัฐอยู่กันอย่างลำบากเนื่องจากกองกำลังทหารมินอลายคุมขู่คุมเหงไถทรัพย์สินพี่น้องประชาชนอยู่บ่อยครั้งนะครับตอนนี้กลุ่มเยาวชนหลายกลุ่มหลายฝ่ายเริ่มจะมาร่วมมือกันกับกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีกองทัพใหญ่ๆหลายรัฐด้วยกันนะครับ
好把这指点，这就我红指甲，送日年也张领啊那个民兵把这我指点了，
ยังไงค่อยติดตามกันต่อไปนะครับถ้าเกิดพูดไม่ชัดหรือไม่สุภาพต้องกราบขออภัยพี่น้องทุกท่านทุกคนด้วยนะครับขอบคุณครับ
啊上面这看看图我指点也张领了。